ก็รู้นะว่า Friendship with Krist Singto อ่ะกี่รอบกี่รอบก็พาเรามา adventure โอ้จะอ้วกแล้วจะอ้วกแล้วเบื่อแล้ว
ตุยเย่วัตานาเบ้ไอโกะ
โอเคครับ
เป็นไงเอ่ย
นั่งเรือทำคุณเขา
ตอนนี้นะครับกัปตันจะต้องชะลอความเร็วลงนะครับ เพราะว่าเรากำลังวิ่งผ่านแนวปะการังตื้นอยู่นะครับ
จะคุยกันไหมนี่ ที่บอกว่าเธอนั้น เป๊ะทุกคำ
ไปอยู่ข้างนอกก่อนไหม
Data เพลงในหัวเยอะมากบอกเลย
What the heck is this? โอ้พี่สิงห์ พี่สิงห์ บกมือหน่อยดิ
พี่โอ๊คหลบ
โอ้ยสวยมาก
โพสเลยเหรอถ้าชุดนี้เราโพสมันก็ขึ้นยากนะ
หนู หนูแม่มารับกลับบ้านแล้วลูก หนู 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 แม่รับกลับบ้านแล้ว
นึกว่าคุยกับใครวะ
เห็นนั่งคนเดียวไม่พูดจาสงสัยฟินอยู่ดื่มด่ำเหรอฮะ
เดี๋ยวเมา
อ๋อโอเค